ก่อนที่จะ เข้าสู่ ช่วง ของการ ยกระดับจากสมถะเป็นวิปัสสนานะก็สำหรับท่านที่อาจจะยังไม่เห็น status เมื่อเช้านะครับก็ขอแนะนำนะถ้าใครมีปัญหาเรื่องการนอนหลับนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้นะครับที่หลายสิ่งหลายอย่างมันไม่เป็นใจให้กับชีวิตของใครๆสักเท่าไหร่นะ ผมได้ ทำ คลิปขึ้นมา ง่ายๆนะเป็นคลิปที่สาธิตวิธีการนอน แบบ ที่จะช่วยให้คุณหลับแบบง่ายๆสบายๆไม่ต้องมีอะไรยุ่งยากนะ หลักการแค่ว่าทำให้ร่างกายมันเหนื่อยนิดนึงนะต้องออกแรงนิดนึงและการออกแรงนั้นจะ สอดคล้องกันกับการหายใจยาวนะครับ มันจะมีขั้นตอนนะการทำไว้ในใจจริงๆแล้วท่าเนี่ยนิดเดียวนะแค่พับศอกขึ้นมานะยกแขนขึ้นมาแต่ว่าความเข้าใจ ที่จะตั้งไว้กับท่าทางนะอันนี้แหละที่มันจะทำให้คุณหลับจริงแล้วก็นะ คนที่เพิ่งเข้ามาดูไลฟ์ครั้งนี้ เป็นครั้งแรกก็สามารถทำได้นะครับคืออันนี้ทางแอดมินได้ให้ลิงก์ไว้แล้วหาดูในเม้นต์นะครับแอดมินให้ลิงก์ที่จะไปสู่คลิปนี้นะแล้วก็ดาวน์โหลดมาเข้าโทรศัพท์หรือว่าเข้าเครื่องคอมของคุณง่ายๆนะขอแนะนำว่าให้ดูให้เข้าใจก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ดูสักรอบสองรอบให้เข้าใจจริงๆว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วจากนั้น พอคุณจะนอนจริงจะหลับจริงคืนนี้นะก็เปิดคลิปโดยฟังเสียงเอานะคราวนี้ไม่ต้องดูภาพแต่ว่า นอนลงแล้วก็ทำตามเสียงนะทำตาม instruction เลย คือถึงแม้ว่า หลายท่านนะจะยังไม่เคยคุ้นกับการใช้มือไกด์ ลมหายใจมาก่อนเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้แต่ว่าแน่นอนครับถ้าท่านร่วมนับหนึ่งมาตั้งแต่คืนวันเสาร์ที่31กรกฎาคมนะ ก็จะได้เปรียบหน่อยนะเพราะว่ามีความเข้าใจพื้นฐานมากกว่ามีประสบการณ์ตรงมาแล้วเกี่ยวกับการใช้มือไกด์ลมหายใจนะ ไอ แนวทางเนี้ยผมเล็งผลเบื้องต้นไว้นะครับก็คือทุกท่าน จะหลับง่าย นะแล้วก็เล็งผล เล็งผลเบื้องกลางไว้ตรงที่นะจะได้ มีการหลับแบบยกระดับคุณภาพขึ้นไปนะแทนที่จะหลับแค่หลับสบายเฉยๆเนี่ยเป็นหลับอย่างราวกับว่าเข้าสมาธิแบบแผ่เมตตานะแล้วเล็งผลเลิศสุดคือคุณสามารถใช้เป็นมรณสติ นะฮะคือถ้าเชี่ยวแล้วเนี่ยชำนาญแล้ว นะ สามารถที่จะเอาจิตในท่านอนเนี่ย มาระลึกถึงขณะสุดท้ายของชีวิต แบบมีความเตรียมพร้อม เหมือนซักซ้อมไว้ก่อนนะว่าถ้านอนอยู่ ด้วยลมหายใจสุดท้ายจิตของเราจะตั้งไว้อย่างไร นะ ดีระดับ ล่างๆคือได้ไปสวรรค์ ดีระดับกลางๆคือได้ไปเป็นพรหม ดีระดับสูงสุดคือได้บรรลุมรรคผลก่อนตายณขณะจิตสุดท้ายเพราะว่าขณะจิตสุดท้ายเนี่ยตอนที่จะเข้าวิถีมรณะเนี่ยนะจิตจะมีความหนักแน่นจิตจะมี คือไม่ใช่คิดแบบนี้นะมันจะมีความแน่วเข้าไปในวิถีของการ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของชีวิตซึ่งถ้าหากว่าคุณรวบรวม กำลังของปิติกำลังของความสุขและกำลังของปัญญา เห็นกายในท่านอนเนี่ยไม่ใช่ตัวตนได้นะครับแบบที่รู้สึกว่าสบายๆไม่ต้องฝืนไม่ต้องคิดไม่ต้องใช้ การนึกอะไรช่วยนะครับแค่นอนตายแบบ เหมือนกับให้เป็นออโต้ไพลอตเนี่ยนะ ซ้อมมาแล้วดีอย่างดีมาเป็น10 ปีเนี่ยนะครับให้มันแล่นเข้าสู่วิถีมรณะแบบ คนที่ รู้ทางแล้วนะว่าจะทำจิตให้มันมีความเปิดมันมีความผ่อนคลายมันมีความสบายมันมีความเป็นกุศลสว่างได้อย่างไรอันนี้แหละเนี่ยที่จะเล็งผลเลิศสุดสำหรับ แนวทางในการ ที่จะ นอนลงไปแบบมีสตินะ ดูเหมือนง่ายๆแค่นี้พับมือเนี่ย แต่ว่าถ้าตั้งมุมมองไว้ถูกตั้งจิตไว้ถูกนะมันก็คล้ายๆกับที่เรานั่งอยู่เฉยๆแล้วหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย ถ้าคนไม่เข้าใจก็หายใจทิ้งเปล่า หายใจแบบไม่รู้อะไรเลยว่าจะดูอะไรบ้าง นะในชีวิตเนี่ยมันมีความคิดมั่วๆมันมีจิตที่หม่นหมองยังไงมันมีร่างกายที่ ไม่มีสติยังไงนะ แล้วก็หายใจไปแบบอัตโนมัติแต่ถ้าหากเข้าใจ นะที่จะหายใจ แบบรู้ความไม่เที่ยง แล้วก็หายใจแบบที่มันจะ พาสติเข้ามาอยู่กับเนื้อกับตัวได้เนี่ยชีวิตเปลี่ยนเลยชีวิตแตกต่างเลยทั้งที่นั่งแบบเดียวกันหายใจแบบเดียวกันหรือกระทั่งอยู่ในที่เดียวกันเนี่ยนะแต่ว่าโลกภายในมันเป็นคนละใบกันอย่างสิ้นเชิงนะอันนี้ก็เหมือนกันคือดูเหมือนกับง่ายๆใช้ท่าธรรมดาธรรมดานะแต่ลองไปดูนะครับรายละเอียด มันมีอยู่ใน คลิปมีคำอธิบายอะไรทั้งหมดไว้ในนั้นนะแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าคุณทำแค่ไม่กี่วันนะให้ต่อเนื่องนะครับ รับประกันว่า จากโรคนอนไม่หลับนะครับ จะกลายเป็น ความติดใจ นะที่จะนอนอย่างมีสติที่จะนอนอย่างมีสมาธิที่จะนอนแบบที่พร้อมจะตื่นขึ้นมา สืบสานสติ ต่อเนื่องจาก ช่วงก่อนหลับนะ เดี๋ยวลองไปดูนะครับ